สวัสดีครับ ลุงเท่งแคคตัสนะครับ แคคตัสริมรั้วครับ วันนี้ลุงเท่งจะมารื้อพวกนี้ครับ พวกไม้เพาะเมล็ดครับ ไม่ใช่รื้อเพราะว่าโต รื้อเพราะว่าดิน เริ่มเสื่อมสภาพแล้วครับไม่ค่อยโตแล้วครับนี่ครับ แล้วต้นไหนสวยๆเราก็เอาไปแยกเป็นเดี่ยวๆอย่างพวกนี้เราก็ปักรวมไว้เพราะว่า อาจจะไม่รอด เนี่ยเป็นหัวสีๆพวกนี้ครับ แล้วส่วนเขียวๆนี่เราก็เอาไปปักรวมไว้ อย่างด่างต้นนี้สวยๆเดี๋ยวเราก็เอาไปแยกไว้ในกระถางเดี่ยวครับ ไม้เพาะเมล็ดของลุงเท่ง อายุ1 ปีครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นไม้ชำหน่อครับ มีเดดีมด้วยครับ ลักษณะ รากมาแล้วครับนี่มี เดดีมอยู่2 หน่อ มีอยู่ฝั่งนู้นอีก 3-4 หน่อแต่ไม่รอดครับ นี่ไม้ชำหน่อครับ ชำหน่อลุงเท่งก็ทำแบบง่ายๆครับ เอาดินปลูกใส่แล้วก็เอามาวางไว้เฉยๆ พวกนี้จะมาง่ายครับนี่พวกนี้ นี่ต้นแม่เขา ส่วนอันนี้เพิ่งจะเอามาปัก โตไวมาก ออกรากไวปักแค่2 อาทิตย์ก็ออกรากแล้วครับ เขาเรียกว่า บันเดียนัมได้เด็ดหน่อจากต้นแม่มา2 หน่อ แต่วันนี้ลุงจะเลื่อนนี้ครับ เพราะดิน ไม่มีแล้ว เนี่ยรื้อสามพอตนี้ หรือ4 พอตเลยครับ พอตนี้ก็แน่นแล้วครับ เนี่ยพวกนี้พอโตไประดับหนึ่งแล้วก็จะไม่ค่อยโตแล้วก็จะตายจะตุย เนี่ยพวกนี้พวกหัวสีเนี่ยครับ ไม่เป็นไรเรารื้อมาก่อน แล้วเดี๋ยวจะได้ มีที่วางต้นไม้ใหม่เพราะว่า สถานที่ของลุงมันน้อยครับ นี่ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ ไม้เสียบลูกชิ้นครับ นี่ครับรากไม่ค่อยเจริญแล้ว เรารื้อไว้ก่อนเลย ส่วนต้นนี้ก็ อุ๊ยมีเขียวๆออกมาแสดงว่า อาจจะรอดเดี๋ยว โห รากก็ไม่มีไม่เป็นไรครับไอ้ พวกหัวสีๆแบบนี้เดี๋ยวเราก็ไปปลูกรวมกันไว้ถ้าไม่รอดก็ปล่อย นี่เรามาสนใจพวก แบบนี้ครับพวกสีสวยๆ นะครับรากก็ ไม่ค่อยเดินแล้วครับ ต้นนี้ก็กลายสภาพเป็นเขียวๆไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปแยกปลูกรวมไว้เขียวๆ ต้นนี้ด่างๆรากเสียหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็โดนได้ดินใหม่ๆก็ งอกเหมือนเดิมครับ เนี่ยแบบนี้ก็ จะกลายเป็นพวกหัวสีแล้วก็แยกออกไปต่างหาก แบบนี้ ลุงว่าเขาโตช้าแล้วก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยรอด สวยดีนะ เดี๋ยวเราแยกไว้ก่อน เดี๋ยวต้นเล็กๆพวกนี้เราก็เอามาปลูกรวมไว้เหมือนเดิมครับ ให้ได้ดินใหม่สักหน่อยหนึ่ง รากปุ้นหมดแล้ว อันนี้ก็น่าจะกลายเป็นหัวสีในอนาคตแยกไว้ฝั่งนี้ โอ้ยต้นนี้ก็สวยครับ เห็นไหมลาย มาครบๆอันนี้เดี๋ยวเรา ไว้ กับฝั่งพวกสวยๆ อันนี้มีสีอยู่ภูเดียวแล้วก็ไว้ เป็นพวกเขียวๆไป นี่ครับ ตอนเล็กๆก็เคยด่าง พอโตมาก็ เสร็จเขียวเหมือนเดิม สนุกดีครับกว่าจะโต มันก็จะเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับ นี่ก็เก็บไว้เป็นพวกด่างสวยๆ ต้นนี้ก็สีสวยดีครับ อันนี้ก็ด่างก็ไว้ฝั่งนี้ พอดินเขาเริ่มเสื่อมสักปีหนึ่งเขาก็ จะไม่ค่อยโตแล้วครับแล้วรากเขาก็จะเสีย ดินแน่นไปอะไรไปอย่างนี้ เริ่มหมองหมดแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปปลูกใหม่ก็สวย ส่วนดินเก่า ดินเก่าลุงก็จะใส่ เก็บรวมๆไว้เอาไปปลูก ต้นไม้แบบอื่น ลุงจะร่อนอีกรอบหนึ่ง ให้ดินที่แน่นๆ เริ่มหายแน่น เนี่ยพวกฐานพวกนี้เดี๋ยวลุงก็เอาไว้ใช้รองก้นต้นไม้ใหญ่ทีหนึ่ง จะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับ นี่ร่อน นี่พอร่อนได้แบบนี้เราก็ วางผึ่งไว้แห้งเลยครับ ให้โดนแดดผึ่งไว้ในโรงเรือนอย่างนี้ จะได้ฆ่าเชื้อโรคไปด้วย แล้วก็ประหยัดไปด้วย นี่อันนี้คือ ลุงรื้อมาพอตหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวลุงจะมารื้อพอตนี้ต่อ แบบนี้ก็ ตีเป็นไม้เขียวไปเลยครับ เนี่ยพอเขาโตแล้วเขาเบียดเนี่ยต้นเล็กก็จะไม่ได้แสง ก็จะไม่ค่อยโตแล้วครับ ดินก็แน่นด้วย อันนี้ขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราก็พักไว้สักวัน ให้แผล ในรากแห้ง แล้วก็ปลูกรากไม่ต้องไปตัดอะไรเขาเลยเพราะว่ารากเขาน้อยอยู่แล้ว ปลูกง่ายอยู่แล้วครับ ต้นนี้ก็สี น่ารักดี นี่ครับต้นนี้โดนยักษ์ใหญ่บีบ ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวก็ปลูกรวมเป็นต้นเล็กไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวลุงรื้อสักครู่นะครับ แล้ว พอสุดท้ายแล้วครับ รากยาวเราก็เด็ดออกเลย โอ้ พอตนี้ดินแข็งมากเลยครับ ไม้ถึงได้ แคะแกรนหมด โอ้โหแข็งปก แข็งมากเลย มันเขียวไปแล้วกลายเป็นเขียว มีหัวสี ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนเผื่อรอด ยาวๆเราก็เด็ดออก เยอะอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะไปวางตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวลุงว่าลุงปลูกรวมไว้ก่อน ไม่แยกกระถางอ่ะ ถ้าแยกกระถางแบบนี้แล้ว เปลืองที่มากเลยครับ ดินแข็งหมดเลยนะ รากยาวก็เด็ดออกครับ อุ๊ยต้นนี้สวย ว้าวได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลุงว่าลุงเอาไปล้างน้ำดีกว่าครับ ล้างเอาดินเก่าออกบ้าง ต้นนี้แปลกดี ตัวเป็นสีเขียวแต่มี ทายาท กระสือเป็นหัวมีสี เมื่อไหร่เดี๋ยวอันนี้เราก็ปลูกไว้แบบนี้เลย ต้นนี้ ดึงแรงไปหน่อยรากหลุดเลย ไม่เป็นไรครับเขาอดทน เป็นไม้ลุงต้องอดทนเดี๋ยวเขาก็เบ่งรากออกมาใหม่เองครับ นะลุงก็จะเอาไปแช่ แช่ปุ๋ยแช่ยากันราแบบนี้ ทิ้งไว้สัก15 นาทีเพราะว่าไหนๆเราก็ จะล้างดินอยู่แล้วก็แช่ยาไปเลย เดี๋ยวอีก15 นาทีค่อยมาตักขึ้นครับ พอครบ15 นาทีแล้ว เราก็ตักขึ้นมาเลยครับ วางไว้บนนี้ ทำแบบง่ายๆนะครับ ตามนิสัยลุงเท่ง ต้นนี้ก็รากหลุดไปอีกแล้ว เสร็จแล้วเราก็วางผึ่งลม ไว้แบบนี้สักวันสองวันครับให้แห้งสนิทแล้วเราก็มาลงปลูกกันครับ ส่วน น้ำที่ผสมยาผสมปุ๋ยพวกนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปรดต้นไม้ต้นอื่นต่อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียของ วันนี้พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมลุงเท่ง แคคตัสริมรั้ว สวัสดีครับ